ชน เฮ้ยพวกมึง วันเนี้ยไม่เมาไม่เลิก กินเต็มที่ มื้อนี้กูเลี้ยงเอง
เฮ้ย มึงตกงานไม่ใช่เหรอวะ แล้วมึงเอาตังค์ที่ไหนเยอะแยะมาเลี้ยงพวกกูวะเนี่ย
เออน่า มีอยู่แหละ สั่ง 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 สั่ง
งั้นกูสั่งสัก 10 ลังไปเลยนะเพื่อน
โอ้ ถ้ามึงแดกไหวนะเว้ย กูจัดให้เลยเพื่อน มาชน ชน
เฮ้ยบอล โอ้ มึงนี่คออ่อนจริงๆ เลยว่ะ แค่นี้มึงก็เมาแล้วเหรอวะ
เฮ้ยมอน เบียร์หมดแล้วว่ะ สั่งเพิ่มอีกลังนึงดิ
เฮ้ยพวกมึง เงินกูหมดแล้วว่ะ ไว้กินวันหลังเถอะ
ไหนมึงบอกว่าไม่เมาไม่เลิกไง นี่แค่ลังเดียวเองนะเว้ย ตังค์หมดแล้วเหรอวะ
โถมอน จะหมดได้ไงวะ มึงก็ขอเมียมึงดิ
เออ มึงก็ไปเอากับเมียมึงดิ โอ้ ลูกผู้ชายอ่ะ พูดแล้วไม่คืนคำนะเว้ย
ถ้าพวกมึงพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ กูจัดให้ เดี๋ยวพวกมึงรอกูแป๊บหนึ่ง กูไปเอาตังค์แป๊บ
เออ มันได้อย่างนี้ดีวะ
เฮ้ยมอน มึงขับรถไหวเปล่าวะ
จิบจีเว้ยเพื่อน
เฮ้ย ไอ้มอนนี่มึงโง่จริงๆ เลยว่ะ เมานิดเมาหน่อย พูดอะไรมันก็ทำหมดเลย
ก็เพราะมันเป็นแบบนี้ไง พวกกูถึงเก็บเงินได้เยอะแยะ แถมได้เมาฟรีทุกวัน
เฮ้ย ดื่ม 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 ไป กินไปสัก
นี่ เอาเงินมาให้พี่หน่อยสิ พี่จะไปกินเหล้ากับเพื่อนอ่ะ พอดีเหล้ามันหมด
นี่พี่ก็เมามากแล้วนะ พี่ยังจะเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนอีก อีกอย่าง พี่ก็ตกงานมา 3 เดือนแล้วนะ พี่เป็นไรอะ
ที่รัก ผมถูกไล่ออกจากงาน แล้วเราจะทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรนะพี่ เดี๋ยวค่อยหางานใหม่ทำก็ได้ วันๆ เอาแต่เมา พี่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะ รู้ไหม
นี่มึงบ่นอะไรงุ้งงี้งุ้งงี้วะ กูบอกให้เอาเงินมาไง กูจะไปกินเหล้ากับเพื่อน
พี่อย่าเอาไปนะ นี่มันเงินที่ฉันเก็บไว้จ่ายค่าเทอมลูก
ไปกู
ไปทำมาแล้วเว้ยปกติ
เฮ้ย มึงไป กูได้เงินมาแล้วเว้ย
เออ
สั่ง
เออเพื่อนกันมันต้องแบบนี้ดิวะโอ้เยี่ยม
เฮ้ยมอนมึงนี่สุดยอดเลยว่ะกูยกให้มึงเป็นเพื่อน love กูเลย
ขอบใจมากเพื่อน love มามามาชนชนชน มึงอยากกินอะไรอ่ะสั่งเต็มที่
กับแก้มหมดแล้วมอน
เออ
เอาอะไรดีวะ
เฮ้ยเอาปลาสักตัวหนึ่งเด้
เฮ้ยกูว่าเอาผู้หญิงสักคนดีกว่า
นี่พี่ทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ แค่โดนไล่ออกจากงาน พี่ถึงกับต้องไปเมาหัวลาน้ำแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ แล้วดูสิ เพื่อนที่พี่คบแต่ละคน ก็พวกขี้เหล้าทั้งนั้น แล้วแบบเนี้ยเราจะมีอนาคตได้ยังไง พี่ตอบฉันมาสิ พี่ตอบฉันมา
โอ้ย มึงเป็นแค่เมียกู มึงไม่ใช่แม่กู มึงไม่ต้องมาสั่งสอนกู กูไม่ใช่เด็กจำไว้
พี่ตบฉัน พี่เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ
จะไปไหนก็ไป ไม่เหงาหรอกเว้ย
เออเนี่ยอมรไปอยู่ไหนวะโทรก็ไม่ติด อมร อยู่ไหมวะอมร
ยู มีอะไรวะไอเค
อมร นี่มันทำอะไรลงไปวะ ปล่อยให้ลูกเมียมึงอะไปขายของที่ข้างถนน อีกอย่างอะกูเห็นลูกเมียมึงอะกินข้าวคลุกน้ำปลาด้วย นี่มันทำอะไรลงไปมึงรู้ตัวไหม
จริงเหรอวะ แล้วตอนนี้ลูกเมียกูอยู่ที่ไหนวะไอเค
ถ้าไม่อยากรู้มึงตามกูมา
ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ
ผลไม้สดๆไหมคะ มีผักสดๆด้วยนะคะ
นี่กูทำอะไรลงไปเนี่ย
ผลไม้ไหมคะ
หนูร้อนไหมลูก
ไม่ร้อน
มากินข้าวกันดีกว่ามา
กินค่ะ อืม
เนี่ยวันนี้แม่ต้มไข่ต้มของโปรดหนูด้วยนะ
ค่ะ
นี่มึงยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ถ้ามึงยังมีความเป็นคนอ่ะรีบไปหาลูกเมียมึงซะ
ที่รัก ทำไมคุณถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ คุณออกมาขายของข้างทาง แล้วดูสิ่งที่คุณกินสิ
ก็เพราะว่าเสาหลักครอบครัวเรากำลังล้มไม่ได้สติไง ฉันก็เลยต้องมาเป็นเสาหลักครอบครัวแทนพี่ จะให้ฉันอยู่เฉยๆได้ยังไงล่ะ
ผมขอโทษ ต่อไปผมจะไม่ดื่มอีกแล้ว ผมเพิ่งเข้าใจว่าการดื่มมันไม่ได้ทำอะไรดีขึ้น แต่ในทางกลับกันอ่ะมันจะทำให้แย่ลง ผมขอโทษนะอีท ผมรักคุณนะอีท พี่ขอโทษ ลูก พ่อขอโทษ